แพ็กเกจมันสวยมากนะครับ
สวยฮะ
ค่ะ
ข้างในก็หนูก็เ
ค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ค่ะคุณหมอค่ะ
เดี๋ยวลองเปิดดูครับ
ปิดให้ผู้ชมชมหน่อยนะครับ เวลาคุณหมอไปเที่ยวเกาหลีนะฮะ
โอ้โห
สมาชิกระดับประสบความสำเร็จก็คงจะ เคยไปเที่ยวเกาหลีมาแล้วนะ เขาจะพาไปร้านหนึ่งเรียกว่าร้านอีจูดี้
แน่นอนร้านเครื่อง
อ๋อใครๆต้อง
ทุกท่านรู้จัก
สำอาง
แวะนะคะ
นะ พอไปอีจูดี้ปุ๊บใครๆก็วิ่งเข้าไปหาเครื่องสำอางเกาหลี
ครับ
นะฮะซึ่งก็เครื่องสำอางเกาหลีนะฮะมีชื่อเสียงมากคนไทยนิยมใช้มากไม่ทราบว่าหนูอัปสรเขมอัปสรใช้หรือเปล่า
ค่ะ หนูก็เคยไปช็อปอีตูดี้ค่ะคุณหมอค่ะ
อีจูดี้นะฮะ
ต่อไปนี้หนูไม่ช็อปแล้วหนูจะช็อปอันนี้แหละของที่นี่แหละ
ต่อไปไม่ต้องฮะ คือใช้ตัวนี้นะฮะ
ใช
ครับโอ้โหแพ็กเกจสวย
่
ขวดสวยงามมาก
มาก ครับ
มีชื่อว่าเฮมูซูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ข้าง
ครับเป็นภาษาเกาหลี
ไหนคุณสุลองดูค่ะ
หน้าเลย
นะ
โทษนะครับ
ซึ่งก็เป็นนะฮะ
เนี่ยฮะ
หนึ่งกล่องก็จะมี2ขวด
ความงดงามมหัศจรรย์ที่มาจากมหาสมุทรหรือ
ค่ะ
โอ้โห
ท้องทะเลลึกนะครับนะฮะ
ครับ
ก็ประกอบด้วย นะ ที่สำคัญก็คือ Snail White Snail White เคยได้ยินไหมฮะโฆษณา
จะได้ยินฮะ
นะฮะ Snail White ก็คือหอยทากนะครับสารสกัดนะครับ
หอยทาก ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือ Sea Sting Sea Sting ก็คือสาหร่ายแดงที่มาจากท้องทะเลลึกนะครับ
ครับ
และยังมีสาหร่ายตัวนึงก็คือสไปรูลิน่า
อ่าฮะ
นะฮะสาหร่ายเกลียวทองนะฮะ
อ่าครับ
นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามินอีแล้วก็นะฮะไอสารต่างๆที่ช่วยทำให้ผิวพรรณใบหน้าเต่งตึงเด้งดึง
<laughs>
นะฮะและจะเห็นหน้ามันประกอบด้วย2ขวดด้วยกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีเซรั่มกับมี
ครับ
multi cream นะคะ
ขวดนึงเป็น essence
ค่ะ
หรือก็ซีรั่มนะครับใช้ไม่ต้องมากแค่ หยดเดียวนะทาทั่วหน้านะ
ครับ
ค่ะ
ฮะก็คือใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน
อ๋อครับ
คำว่า multi cream อีกคนนึงก็เป็นครีมนะฮะก็คือ multi cream หมายถึงว่าครีมที่ใช้ทั้งกลางวันกลางคืนมิ
อ๋อ
เป็นมันติ
ฉะนั้นคุณต้องใช้2ขวดก็คือ day cream ขวดหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ night cream ขวดหนึ่ง
ไนท์ครีม ขวดหนึ่ง ครับ
นะซึ่งก็ยุ่งยากเราใช้ตัวเดียวนะฮะสามารถที่จะ cover ได้ ทั้ง 24 ชั่วโมงหน้าตาจะดูสดใส
ครับ
ใช่ค่ะ
สวยงาม นะมีออร่าตลอดวันนะฮะ
โอ้โห
ฟังแบบนี้แล้วโอ้โห
สำคัญที่สุดคือออร่าปรากฏมานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ที่คุณหมอแนะนำก็คือแพ็กเกจก็สวยงามมาก
ครับ